สวัสดีครับเหล่าชาว jujutsu kaisen ทุกท่าน วันนี้คุณอยู่ในช่อง Walker Studio อ่ะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพิเศษนะครับ ที่จะพูดคุยก่อนที่ตัวหลุดของ สองร้อยหกสิบ จะมานะครับอ่ะเราจะมาเล่าพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นใน สองร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึง สองร้อยห้าสิบเก้า กันเลยเนาะอ่ะอันดับแรกเลยก็คือเรื่องชาติกำเนิดของอิตาโดริยูจินะครับ ก็คือเรียวเมนสุคุนะเนี่ยได้คุยกับอุราเมะเนาะอุราเมะสงสัยว่าตัวของอิตาโดริเนี่ยมันเหมือนกับสุคุนะเลยเออมันอธิบายเรื่องของพลังไสยเวทไม่ค่อยถูกว่ามันเป็นยังไงเนาะแต่คลับคล้ายคลับคาว่ามันเหมือนของสุคุนะมันไม่เหมือนเชิงแบบอ่ะภาชนะที่ว่างเปล่า เพราะว่าภาชนะที่แบบว่างเปล่าแล้วเหมือนมีคราบของสุคุนะเนี่ยมันน่าจะแบบเหมือนแบบเศษเสี้ยวอะเนาะแต่อันเนี้ยมันเหมือนรู้สึกว่าแปลกๆไงสุคุนะเขาก็เลยอธิบายไปให้ฟังนะครับว่าตัวของยูจิเนี่ยน่าจะเป็นเศษเสี้ยวหนึ่งที่เขาในตอนที่เขากำเนิดเขามีพี่น้องฝาแฝดเนาะในช่วงที่แม่ของเขาเนี่ยหรือมารดาของตัวสุคุนะเนี่ยเขาเหมือนมีความอดอยากเนาะทำให้สุคุนะเนี่ยต้องหาวิธีการเอาตัวรอดนะโดยการกินพี่น้องตัวเองเข้าไปอ่าหลังจากนั้นนะวิญญาณของพี่น้องตัวเองเนี่ยก็เล่รหัสหอมไปเกิดใหม่ตามยุคสมัยต่างๆ ซึ่งตัวของเคนจาคุเนี่ยก็น่าจะไปพบเจอ ตอนแรกนะผมคิดว่าตัวของเคนจาคุเอามาจากสุคุนะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เออมันคือการไปวนเวียนว่ายตายเกิดใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแค่นั้นเองตัวของเคนจาคุก็ไปเจอ แล้วก็ได้ใช้ร่างของแม่ของยูจิเนี่ยแหละในการให้กำเนิดยูจิขึ้นมา เพื่อเป็นภาชนะให้กับตัวของสุคุนะแต่คราวนี้มันมีสิ่งที่น่าจะผิดคาดเล็กน้อยแล้วกันนะสำหรับตัวของอิตาโดริเนี่ยก็คือเขาควรจะต้องเป็นไม้รองเมื่อสุคุนะเออเมื่อเขาได้กินนิ้วสุคุนะเข้าไปแล้วใช่ไหมแต่กลายเป็นว่าตัวของอิตาโดริเนี่ยดันเป็นคนที่ควบคุมร่างกายนั้นแทนตัวของสุคุนะเนี่ยถูกกดแล้วก็ถูกขังไว้ในร่างกายนั้นแทนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสุคุนะเขาก็ไม่ชอบเนาะเขาก็เลยหาวิธีการในการที่จะย้ายร่างไปร่างอื่นแทนเนาะการโดยเออการอยู่กับอิตาโดริเนี่ยทำให้เขารู้ว่าตัวของอิตาโดริเนี่ยเขาไม่สามารถควบคุมหรือชิงร่างให้มันเป็นของตัวเองได้ เออเขาก็เลยเลือกที่จะย้ายแทนเนาะเพราะมองว่าอยู่ไปเนี่ยถ้าเกิดตัวของอิตาโดริเนี่ยกินครบ ยี่สิบ นิ้วเมื่อไหร่เนี่ยเขาน่าจะแย่แน่นอน เขาก็คงจะไปไหนไม่ได้ และก่อนที่เขาจะย้ายร่างเนี่ยเขาก็เลยเลือกที่จะสร้างพันธะแล้วก็ข้อผูกมัดกับตัวอิตาโดริแทนเนาะด้วยที่ว่าอ่าเขาจะจัดการศัตรูตามที่อิตาโดริอยากให้จัดการ แต่เขาต้องพูดพันธะแล้วก็เขาจะขอยึดร่างของอิตาโดริเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นในการจัดการ แล้วก็จะไม่ทำร้ายใคร หรือคนที่อิตาโดริรู้จักอะไรประมาณนี้เนาะแต่สุคุนะเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีความเหลี่ยมในเรื่องของการสร้างพันธะขึ้นมา เขาก็เลยลองเสี่ยงดวงดู โดยการฉีกนิ้วตัวของอิตาโดริแล้วก็ไปย้ายร่างหาเข้าหาเมงุมิแทนเออเราเราจะประมาณนี้นะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยที่เราจะพูดกันเนี่ยก็คือเรื่องของเศษเสี้ยววิญญาณพี่น้องฝาแฝดของสุคุนะนี่แหละที่เป็นพ่อของยูจิไม่ใช่ตัวอิตาโดริยูจิอันนี้ก็แอบงงๆนิดนึงทำไมถึงเลือกเป็นพ่อของยูจิแต่ถ้าเลือกเป็นยูจิเลยเนี่ยผมมองว่ามันจะเข้าแก๊ปอะไรได้ง่ายมากกว่านะเพราะผมมองว่ามัน เออเขาเรียกว่าไงดีมันจะสามารถทัดเทียมกับสุคุนะได้มันจะสามารถกดสุคุนะได้ด้วยพันธะเงื่อนไขเอ่อของพี่น้องฝาแฝดเนาะแต่ถามว่ามันควรจะมาเกี่ยวข้องกันในยุคสมัยนี้ไหมก็เอาจริงๆแล้วก็ไม่ควรเกี่ยวพันธะตรงนั้นอ่ะมันถูกตัดขาดตั้งแต่ก่อนที่สุคุนะเขาจะเกิดแล้วแต่ก็ยังพอมีเหตุผลที่จะรองรับได้ก็คือแบบอ่ะเมื่อสุคุนะเนี่ยเขาอยากทำร้ายอยากจะแบบเอออะไรตามภาษาของตัวของสุคุนะนะแต่ตัวของยูจิเป็นคนหนึ่งที่จะสามารถกดสุคุนะลงได้เพราะว่าเขามีเศษเสี้ยวดวงวิญญาณพี่น้องฝาแฝดเนาะแต่ไอ้ตรงเนี้ยก็ถูกปัดตกไปเพราะว่าพี่น้องฝาแฝดของสุคุนะเนี่ยไปอยู่ทางพ่อของอิตาโดริก็ไม่รู้ชะตากรรมเหมือนกันว่าเคนจาคุได้ฆ่าตัวของกินที่เป็นพ่อของอิตาโดริหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เนาะก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่าอาจารย์เขาจะเอาปมตรงนี้มาเล่นหรือเปล่าอ่ะในส่วนต่อไปก็คือส่วนเรื่องของอาคมต้นกำเนิดอ่าซึ่งที่สุคุนะเนี่ยเขาได้ไปอยู่ร่างอิตาโดรินานเกินไปเนาะทำให้อิตาโดริได้เทวคารซ่อนมารมาอ่าแต่ถามว่าตัวของอิตาโดริเนี่ยจะใช้ฟูกะได้ไหมผมคิดว่าน่าจะใช้ได้นะเพราะมันก็เป็นหนึ่งในส่วนของต้นแบบเออเขาเรียกว่าไงรูปแบบอาคมตามต้นกำเนิดเนาะถ้าอ้างอิงจากที่ผ่านๆมาเนี่ยสุคุนะเนี่ยจะเหมือนแบบอาคมต้นกำเนิดของเขาอ่ะเหมือนจะเป็นการทำอาหารลองนึกสภาพนะครับในสมัยก่อนเนาะเวลาเราจะทำอาหารน่ะเราก็ต้องใช้มีดในการแล่ในการเฉือนเนาะจะกินดิบกินสุกก็เรื่องของแล้วแต่เขาอ่าก็ถ้าคิดอยากจะปรุงแต่งอยากจะทำน้ำซุปอยากจะย่างทอดอะไรเงี้ยเราก็ต้องจุดไฟถูกไหมทุกอย่างจะเกี่ยวกับไฟหมดเลยซึ่งวิธีการใช้เงื่อนไขของฟูกะเนี่ยก็มีบอกเนาะในตอนที่สองร้อยห้าสิบเก้าอ่าเดี๋ยวตรงนี้เราจะค่อยพูดกันอีกทีนึงซึ่งเรามาพูดถึงจุดที่สองร้อยห้าสิบเจ็ดเขาบอกกันมาก่อนเนาะอิตาโดริยูจิได้อาคมรู้ชาติกำเนิดแล้วว่าทำไมอิตาโดริยูจิเนี่ยมันถึงได้แปลกๆมันถึงได้มีพลังในการกดสุคุนะลงมีพลังในการที่จะทำให้สุคุนะเนี่ยใช้ร่างกายนั้นได้อย่างไม่อิสระนะอืมก็ประมาณนี้นะสำหรับสองร้อยห้าสิบเจ็ดเรื่องที่อยากจะพูดคราวนี้มาในส่วนเรื่องของสองร้อยห้าสิบแปดถึงสองร้อยห้าสิบเก้าอันนี้มันค่อนข้างพ่วงกันอยู่แล้วเนาะสองร้อยห้าสิบแปดมันก็ไม่มีอะไรมากสุคุนะเนี่ยเริ่มหมดความอดทนกับอิตาโดริเพราะโดนอิตาโดริเนี่ยใช้โคคุเซนไปถึงเจ็ดหมัดก็เลยแบบเลือกที่จะเปิดใช้งานการกลางอาณาเขตเทวคารซ่อนมารเลยทันทีหลังจากเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เรียกได้ว่าใช้ฟูกะต่อเลยทันทีหรือเปิดเตาหลอมเลยทันทีเนาะซึ่งตัวของสุคุนะเนี่ยก็ได้วางเงื่อนไขใหม่ทั้งหมดเลยนะครับทั้งการเปิดใช้งานเทวคารเนี่ยก็ใช้มือเดียวแบบที่โกโจใช้เลยแล้วก็พอทำเงื่อนไขเสร็จปุ๊บเนี่ยสุคุนะก็เปิดใช้เตาผลาญเลยทันทีเพื่อปิดโอกาสทางฝั่งพวกพระเอกเนี่ยไม่ให้ได้เกิดอีกต่อไปเพราะเขาก็ไม่อยากจะเล่นแบบเด็กๆอีกต่อไปแล้วอะไรประมาณนี้อ่าหลังจากนั้นเนี่ยในตอนสองร้อยห้าสิบเก้าเนี่ยก็มีการบอกถึงข้อมูลนะครับที่สำคัญสำหรับการเปิดใช้งานฟูกะหรือเตาผลาญของสุคุนะเนี่ยคือเมื่อใดก็ตามเนี่ยที่สุคุนะทำการเฉือนผลาญหรือแล่เสร็จปุ๊บเนี่ยอ่าถ้าศัตรูตัวนั้นยังไม่ตายหรือยังรอดอยู่เนี่ยก็จะสามารถเปิดใช้งานฟูกะหรือเตาผลาญได้ทันทีเออแต่ทำไมถึงไม่เปิดใช้โกโจล่ะทั้งๆที่โกโจก็โดนเฉือนผ่าไปต้องเยอะแล้วคำตอบก็คือโกโจอ่ะเล่นกลางอาณาเขตหลายๆรอบทำให้การใช้งานฟูกะเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้ยากเพราะว่า มันทำให้เขาอ่ะต้องเปลี่ยนเงื่อนไขตามโกโจไปด้วยเออมันเลยทำให้ตรงจุดนั้นน่ะทำให้สุคุนะไม่สามารถใช้ฟูกะหรือเตาผลาญได้แล้วก็บวกกับการใช้เตาผลาญหรือฟูกะเนี่ยมันเป็นอะไรที่ช้าหนุ่งเนือนแล้วก็การเก็บรวบรวมประจุไฟให้มันแบบร้อนแล้วก็หนาแน่นเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลานานเนาะกว่าจะชาร์จกว่าจะยิงเนี่ยมันก็แบบศัตรูอาจจะไหวตัวทันนะอย่างโกโจเนี่ยคิดว่าโกโจก็น่าจะได้รับข้อมูลมาจากคุซาคาเบะด้วยทำให้เขาอะระวังตรงจุดนี้มากแล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยสำหรับตอนที่สองร้อยห้าสิบเก้าเนาะมันก็มีหลายๆคนบ่นว่าเฮ้ยทำไมไม่เอาหลายๆคนที่เราวางแผนกันไว้แล้วเนี่ยไปลุมมันรวดเดียวเลยคำตอบก็ง่ายๆครับเนี่ยเนี่ยตอนสองร้อยห้าสิบเก้าเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยก็เผื่อเออเขาเรียกไงเผลอๆซุคุนะมันอาจจะเล่นมุกนี้ไงอ่ะกลางอาณาเขตเสร็จปุ๊บยิงฟูกะเนี่ยเรียกได้ว่ากวาดยกตี้เลยนะถ้าไปร่วมกับโกโจด้วยเนี่ยมันจะทำให้โกโจใช้หลายๆอย่างได้ลำบากอย่างเช่นตัวของมูราสกิสีม่วงเนี่ยมันเป็นท่าที่รุนแรงเนาะและกินพื้นที่เป็นวงกว้างและก็อีกอย่างหนึ่งคือมันอาจจะทำให้เขาอ่ะต้องกักพลังเพื่อกันเพื่อนๆของเขาด้วยมันเลยจะไม่เหมาะถ้าถามว่าช่วงไหนที่จะเหมาะไปรวมตัวสู้กับตัวของซูคุนะเนี่ยก็ช่วงของฮาจิเมะเจ้าแห่งสายฟ้าเนี่ยแหละเออแต่ฮาจิเมะก็ไม่เอาอยากสู้ตัวตัวกับซูคุนะอ่ะก็หันมาทางร่วมมือกับตัวของเอ่อทนายแทนก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับกว่าจะจัดการสุคุนะได้แต่ละทีก็เลือดตาแทบกระเด็นแล้วแม่งดันเปิดใช้เทวคารได้แล้วแถมยังเปิดฟูกะยิงใส่อีกก็เรียกได้ว่าคือขึ้นคอกันเหมือนกันเนาะคราวนี้เรามาพูดในส่วนของเรื่องการฝึกของยูจิกันบ้างดีกว่าเนาะสำหรับตอนสองร้อยห้าสิบเก้าเนี่ยที่มีการบอกออกมานะครับก็คนแรกเราก็รู้แล้วเนาะว่าเป็นตัวของคุซากาเบะที่คอยจัดการเรียงเรื่องลำดับพลังไสยเวทให้กับตัวยูจิแล้วก็สอนเรื่องเทคนิคการใช้การกางอาณาเขตแบบย่อเพื่อกันอาณาเขตของสุคุนะด้วยส่วนต่อไปทำไมถึงเลือกยูตะในการฝึกเอ่อถ้าคาดเดาก็คงจะเป็นการช่วยเทคนิคในเรื่องของการใช้ไสยเวทย้อนกลับแต่ตัวของยูจิก็พูดในตอนนี้เองว่าสุคุนะใช้ร่างนี้บ่อยแล้วก็ใช้ไสยเวทย้อนกลับบ่อยด้วยก็เลยทำให้ตัวเขาจดจำได้ง่ายแต่คิดว่าตัวของยูตะเนี่ยน่าจะมีส่วนด้วยนะไม่งั้นจะเอายูตะเข้ามาในร่างทำไมเออจะมาสลับกันทำไมคราวนี้ก็มีเหตุผลเก่าๆเล็กๆน้อยๆเนาะที่หลายๆคนก็น่าจะคิดกันบางทียูจิก็อาจจะได้อาคมก๊อปปี้ของตัวของยูตะมาด้วยก็ได้แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าได้นะเพราะว่าตัวของยูตะกับยูจิสลับกันแค่วันเดียวเนาะกว่าอาคมหรืออะไรจะสลักลึกไปในจิตวิญญาณผมว่ามันต้องใช้เวลามากกว่านั้นเหมือนกับที่สุคุนะเนี่ยเออสลักอาคมของตัวเองน่ะไปให้ยูจิอืมบวกกับยูจิเนี่ยก็เหมือนแบบกลายพันธุ์ไปแล้วไม่รู้กลายเป็นอะไรไปแล้วอ่ะเออณตอนนี้เนาะแต่ณปัจจุบันสำหรับตัวยูจิตอนนี้ที่เราเห็นหลักๆเลยนะอาคมของยูจิเนี่ยก็คือเฉือนผ่าแบบสุคุนะที่เป็นคราบที่สุคุนะทิ้งไว้ให้ส่วนต่อไปก็เป็นเหล่าคันคำสาปเนาะแผนภาพมรณะสี่ ถึงเก้า ที่ตัวของยูจิได้ไปกินพี่น้องโจโซมาก็เรียกได้ว่าทำให้ยูจิเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นระดับหนึ่งเลย และก็ไม่ต้องห่วงเรื่องสภาพร่างกายด้วยบอกเลยว่าสิ่งที่คาโมโนริโชชิเนี่ยเขาได้สอนเนี่ยก็คือเบื้องต้นของการใช้อาคมเลือดเออเรื่องของการไหลเวียนเลือดเรื่องของการรักษาเยียวยาเออนี่คือเรื่องหลักเลยที่ตัวของอิตาโดริเนี่ยใช้ได้อย่างคล่องแคล่วส่วนเรื่องเอ่อร้อยรวมหรือดวงดาราหรือซุปเปอร์โนวาของตัวของโจโซเนี่ยก็เรียกได้ว่ายังใช้ได้ไม่คล่องเนาะเพราะว่าเขาอ่ะยังใช้เทคนิคอาคมเลือดได้ไม่ได้เก่งขนาดนั้นคือใช้ได้แค่เบื้องต้นนะครับก็คือแบบรักษาเอ่อเร่งการไหลเวียนเลือดทำให้การต่อยการเตะอะไรรุนแรงขึ้นเนาะบวกกับการใช้โคคุเซนที่ยูจิเขาถนัดอยู่แล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าทวีคูณความแรงขึ้นไปอีกอ่าและณตอนปัจจุบันเนี่ยสองร้อยห้าสิบเก้าเนี่ยโทโดก็ได้รับไม้ต่อจากโจโซแล้วครับซึ่งจุดๆเนี้ยโจโซเนี่ยสำหรับผมมันสร้าง Impact ได้ค่อนข้างดีเลยนะผมถึงกับขั้นพูดเนี่ยผิดๆถูกๆเลยแล้วก็บอกกันตามตรงเลยว่าตัวของโจโซเนี่ยผมอยากให้อยู่มากกว่านี้อีกนะอยากให้แสดงเรื่องของการใช้เทคนิคอาคมให้กับตัวยูจิได้เห็นมากกว่านี้ถึงแม้จะมีการฝึกสอนแล้วเนี่ยแต่อย่างที่บอกครับว่าเวลาใช้จริงอ่ะมันก็คงไม่เหมือนกับที่ฝึกซ้อมกันหรอกแล้วก็ในส่วนสำคัญก็คือตอนเนี้ยเราเห็นแค่สองอาคมใช่ไหมสำหรับตัวยูจิเนี่ยอายูจิเนี่ยเขาจะมีอาคมที่สามขึ้นมาหรือเปล่าก็คืออาคมของยูตะเนี่ยก็คือก๊อปปี้แต่ว่าอย่าลืมนะว่ามันก็มีเงื่อนไขเหมือนกันเนาะตัวของยูตะเนี่ยให้ตัวของเอ่อริกะเป็นคนกินเศษชิ้นส่วนของผู้ใช้คมสายคนนั้นเข้าไปเนาะเพื่อจะเรียนรู้ทางเทคนิคและก็อาคมถ้ายูจิได้ก๊อปปี้ไปจริงๆเนี่ยอาคมแรกที่ผมอยากให้ยูจิเขาทำเลยเนี่ยก็คือวาจาคำสาปผมบอกเลยว่าถึงแม้มันจะมันเรียกว่ามันจะได้มันไม่มีผลกับตัวของสุคุนะมากก็ตามแต่เนี่ยคือแบบแต่แค่สั่งในจุดที่มันพอเหมาะพอควรอย่างที่ยูตะเขาใช้เนี่ยอย่างเช่นตัวของซูคุนะเนี่ยโดนยูตะสั่งว่าจงหยุดอยู่กับที่เนี่ยมันก็หยุดจริงนะแต่ว่ามันก็หยุดได้ไม่นานเนาะแต่ว่ามันก็พลิกเกมได้หลายๆอย่างกันเออถ้าจะมีนะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้มาหรือเปล่าเนาะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวของยูตะเนี่ยที่สลับร่างกับยูจิในรอบนั้นเนี่ยตัวของยูตะได้ให้อะไรกับยูจิไปบ้างเอออันนี้ก็น่าสงสัยเหมือนกันก็ต้องรอตอนที่สองร้อยหกสิบเนี่ยแหละมาคราวนี้มาพูดนี้มาพูดถึงตอนสองร้อยหกสิบกันสักเล็กน้อยแล้วกันเนาะหลังจากที่ผมเกริ่นมาแล้วเนี่ยเรื่องของชาติกำเนิดเรื่องอาคมของยูจิที่ถูกเปิดเผยจากตัวของเรเมนสุคุนะฟูกะที่วิธีการใช้งานค่อนข้างยุ่งยากไม่รู้อิตาโดริยูจิเขาจะมีโอกาสได้ใช้บ้างหรือเปล่าเนาะเพราะว่าผมมองแล้วเนี่ยมันก็เป็นอาคมแบบเอ่อตามกำเนิดของสุคุนะนั่นแหละเออเพียงแต่อิตาโดริเนี่ยเขาน่าจะยังไม่เขาเออเขายังไม่รู้จักถึงแก่นแท้ของสุคุนะเฉยๆก็เลยยังน่าจะใช้ไม่เป็นเออแล้วก็ตอนเนี้ยตัวของโทโดเนี่ยได้เข้าสู่สนามรบแทนตัวของโจโซและเพราะโจโซก็จากไปแล้วเนาะตอนที่สองร้อยห้าสิบเก้าปกป้องยูจิจนเต็มที่เลยไม่ยอมให้น้องชายของเขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บหรือจากไปก่อนแน่นอนครับแน่นอนตัวของยูจิเนี่ยเป็นตัวฟันเฟืองที่จะจัดการสุคุนะแน่นอนนะครับเพราะว่า นะโดยชายกำเนิดของเขาเนี่ยที่เขาน่าจะได้เศษเสี้ยวอะไรมาจากตัวของพ่อของเขาบ้างแหละเออซึ่งตัวของสุคุนะเองก็เป็นคนบอกเองว่าจินเนี่ยเป็นอีกส่วนหนึ่งของเขาที่กลับมาเกิดใหม่เออตัวของยูจิน่าจะได้อะไรมาบ้างเนาะบวกกับเอ่อตัวของเคนจาคุเนี่ยได้สร้างยูจิมาเพื่อรองรับสุคุนะเลยเนี่ยมันต้องมีพลังเทียบเท่ากับสุคุนะแน่นอนแต่ด้วยระยะเวลาที่มีอยู่เนี่ยมันทำให้ยูจิเขาฝึกได้ไม่เต็มที่มันเลยไปได้แค่นั้นเออแต่ก็ไม่ต้องห่วงยิ่งสู้มากยิ่งได้ประสบการณ์เยอะแน่นอนเออแต่ก็ต้องรอดจากสุคุนะด้วยนะแล้วปัจจุบันเนี่ยสุคุนะเองก็พลังน่าจะลดร่อยหลอไปเยอะพอสมควรเนาะเพราะจากการที่เขากางอาณาเขตใช้ฟูกะมันน่าจะกินไสยเวทเขาไปเยอะพอสมควรและก็การใช้อาคมเนี่ยน่าจะไม่รุนแรงเทียบเท่ากับช่วงนั้นอีกต่อไปแล้วคิดว่าน่าจะอย่างนั้นอ่ะถามว่าโทโดเนี่ยที่มาเนี่ยมันจะพลิกเกมอะไรได้ไหมก็คงไม่น่าจะพลิกอะไรมากนะครับก็อาจจะทำให้ยูจิเนี่ยจัดการซุคุเออเรียกว่าไงซัดกับสุคุนะได้ง่ายขึ้นแล้วกันเนาะส่วนอิตาโดริเนี่ยจะใช้เฉือนผ่าได้คมกริบขึ้นหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงและจะมีโอกาสไหมที่ยูจิเขาจะใช้ฟูกะของสุคุนะได้เนี่ยก็พูดไม่ได้เหมือนกันก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะหวังจากนี้ไปก็คงเป็นเรื่องของการกางอาณาเขตของยูจิแล้วกันเนาะว่ายูจิเขาจะมีโอกาสได้กางอาณาเขตหรือเปล่านะสำหรับจุดๆนี้ก็เรียกได้ว่าตอนที่สองร้อยหกสิบเนี่ยก็ต้องรอดูกันทีเนาะตอนที่ตัวหลุดออกมาเนี่ยมันจะมีอะไรแบบนี้ออกมาหรือเปล่าหรือจะหักมุมไปเลยโทโดโผล่มาได้ไม่นานโดนชูคุนะใช้เฉือนผ่าแล้วก็เดี้ยงไปเลยเออแล้วอีกอย่างหนึ่งตอนที่โทโดโผล่มาเนาะเขามีผ้าพันแผลไว้ตรงมือที่เขาขาดด้วยอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโทโดเนี่ยเขาได้เรียนเรื่องไสยเวทย้อนกลับมาด้วยหรือเปล่าเนาะถ้าจะมาสู้กับสุคุนะเนี่ยขั้นพื้นฐานเลยที่ต้องมีเนี่ยก็คืออาคมย้อนกลับแล้วก็อาคมตามกำเนิดของตัวเองเนาะเป็นไปได้ถ้ามีการกางอาณาเขตด้วยก็จะดีมากเลยเออซึ่งตรงจุดเนี้ยโทโดเขามีมาหรือเปล่าเออก็ต้องรอดูตอนที่สองร้อยหกสิบเนาะเพราะถ้ามาสู้กันตัวเปล่าแล้วไม่มีอาคมย้อนกลับเนี่ยบอกเลยว่ายากยากที่จะสู้มากอืมถ้าไม่มีอาคมแบบแน่นๆกางอาณาเขตแบบย่อๆแบบแน่นๆเพื่อเอาไว้กันท่าโจมตีของซูนะเนี่ยผมบอกเลยว่าก็อาจจะตายได้เหมือนกันนะสำหรับโทโดในรอบนี้ส่วนฟูจิซากิโนบาระเนี่ยจะมีโอกาสกลับมาเหมือนโทโดบ้างไหมคำตอบคือก็ไม่รู้เหมือนกันครับก็ขึ้นอยู่กับอาจารย์เกเกแกเหมือนกันแต่ถ้าถามว่าโนบาระกลับมาได้ไหมก็ดูแล้วก็น่าจะกลับมาได้นะถ้าหาชิ้นส่วนของซูคุนะเนี่ยแล้วก็ใช้ตอกขุดไปเรื่อยๆเนี่ยซูคุนะก็น่าจะเจ็บเหมือนกันนะเพราะว่าโจมตีเข้าดวงวิญญาณตรงๆเลยไง <laughs> อันนี้ก็แค่มโนเล่นๆนะแต่ไม่รู้ว่าจะกลับมาจริงไหมสำหรับโนวาร่าเนี่ยเออแต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้กลับมาอยู่แต่อาจารย์ไม่น่าพากลับมาเพราะอาจารย์แกไม่อยากวาดผู้หญิงแกบอกว่าวาดยากอันนี้ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่ข้อแก้ตัวของอาจารย์แกเฉยๆเพราะว่าได้ข่าวมาว่าอาจารย์พ่อแม่ของอาจารย์ก็อ่านเรื่องนี้ด้วยอาจารย์แกเลยไม่อยากวาดผู้หญิงเอออารมณ์ประมาณนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะผมมองว่าแกไม่ชอบวาดผู้หญิงจริงเหรอวะทำไมแกวาดเมเมอ่ะคือถ้าเป็นช่วงอดีตอ่ะแกวาดได้สวยมากเลยนะเออผมว่ามันน่าจะมีอะไรขัดแย้งขัดแย้งอยู่แน่นอนเออเอาเป็นว่าแต่ก็ช่างมันเถอะเรามาพูดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วก็มโนคาดเดากันเล่นๆแล้วกันเนาะจากตอนที่ผ่านมาเนี่ยโทโดเนี่ยน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ อาจจะพลิกเกมได้เล็กน้อยแต่ไม่น่าจะพลิกได้ขนาดนั้นนั้นส่วนสุคุนะเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าคำกล่าวเนี่ยเขาบอกว่าสุคุนะเนี่ยเขาใช้อาณาเขตนู่นนี่นั่นอะไรไปเรียบร้อยแล้วเนาะเขาพลังไสยเวทเนี่ยก็น่าจะเหลือไม่เยอะแล้วอันนี้ก็เป็นไปได้ที่จะเป็นจริงอยู่แต่ก็ไม่อยากจะเชื่อถือมากนักเท่าไหร่เพราะว่าตอนนั้นตอนที่กล่าวถึงโกโจนะจำได้ไหมที่เขาโกโจเนี่ยเขาใช้มูราสกิสีม่วงแบบเอาพุตอ่ะแบบให้มันสีแดงกับสีฟ้ามันมารวมกันด้านนอกอะเนาะแล้วมันก็ระเบิดจนมโหรากากับตัวสุคุนะเนี่ยได้รับบาดเจ็บหนักส่วนมโหรากาเนี่ยถูกปัดเป่าไปเลยก็บอกได้เลยว่าตอนนั้นเนี่ยก็คิดว่าตัวของโกโจเนี่ยชนะแล้วเพราะว่าคำกล่าวหรือคำพูดของคำบรรยายอ่ะมันก็บอกเนี่ยตัวของโกโจได้สลักลึกชัยชนะไว้ที่ชิบูย่าจำได้ไหมเออคำคำเนี้ยซึ่งตรงจุดเนี้ยมันก็เอามาเล่นอีกแต่ก็ไม่น่าเชื่อถือเหมือนกันที่ว่าตัวของสุคุนะเนี่ยพลังไสยเวทแทบจะไม่เหลือแล้วแต่ก็ดูจากสภาพร่างกายแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าจะพอจริงระดับหนึ่งแต่ก็ไม่น่าจะจริงมากเพราะว่าตัวสุคุนะเนี่ยเหมือนยังมีอะไรที่มันเก็บไว้อยู่อ่ะเออยังมีอะไรที่น่าจะเอามาใช้ได้อีกเออแต่เท่าที่ดูเนี่ยมันก็เรียกว่าจะใช้แทบจะหมดก๊อกแล้วนะเออทั้งการกางอาณาเขตทั้งการใช้เฉือนผ่าทั้งการปรับการเฉือนผ่าให้มันโหดยิ่งขึ้นทั้งการใช้ฟูกะเอยอะไรเอยเนี่ยผมว่ามันก็ใช้มาหมดแล้วอ่ะเรียกได้ว่าตอนนี้สุคุนะเนี่ยเข้าสู่การเอาจริงอย่างน่าจะใกล้เต็มตัวแล้วแหละถ้าไม่เอาจริงยังมัวแต่เล่นเนี่ยก็อาจจะโดนยูจิเขาจะเขาเรียกว่าซัดโคคุเซนจนกระทั่งตายก็อาจจะเป็นไปได้แต่ก็ถ้ามองความเป็นจริงสุคุนะก็คงไม่ยอมให้ถึงขนาดนั้นหรอกแต่การสู้ระยะประชิดกับตัวของยูจิเนี่ยผมว่าก็ไม่ใช่เรื่องดีเหมือนกันเพราะยิ่งยูจิเนี่ยเขาได้ต่อยได้เตะใส่ตัวสุคุนะตรงๆเนี่ยมันสะเทือนถึงวิญญาณเลยไงต่อให้ไม่โดนโคคุเซนก็ตามเนี่ยแล้วยิ่งประสานโคคุเซนเข้าไปด้วยเนี่ยมันยิ่งแรงทวีคูณเข้าไปเป็นเท่าตัวเลยไงมันก็เลยไม่เหมาะกับที่สุคุนะเขาจะเผชิญหน้ากับยูจิแบบตรงๆโดยที่แบบเผชิญแบบไม่โจมตีระยะไกลเผชิญระยะประชิดเลยมันเลยมองว่าไม่เหมาะเนาะแล้วบวกกับโทโดมาด้วยเนี่ยคือแบบบอกเลยว่าตบแปะตบแปะสลับกันมันแน่นอน <laughs> สุคุนะจะไหวหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งเนาะตอนที่สองร้อยหกสิบโอเคผมก็ขอพูดเรื่องทั้งหมดไว้เพียงเท่านี้กันเนาะเป็นจุดที่น่าสงสัยที่ว่าทำไมถึงเลือกที่จะสลับร่างกับตัวของยูตะก็คาดเดาว่าน่าจะเป็นเรื่องของการสอนเอ่อวิธีการใช้เทคนิคอาคมย้อนกลับแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีการสอนอย่างอื่นเข้าไปหรือเปล่าแล้วก็บวกกับการสอนควบคุมเลือดเนาะที่ณตอนนี้เขาก็มีการบอกแล้วว่าเขาฝึกแค่เดือนเดียวเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่ยูจิทำได้พื้นฐานก็คือการรักษาการควบคุมการไหลเวียนเลือดและจุดต่อไปก็คืออาคมต้นกำเนิดกับจุดกำเนิดของยูจิเออที่ถูกเฉลยมานะตอนที่สองร้อยห้าสิบเจ็ดก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลในตอนนี้เนาะก็เป็นสิ่งที่น่าพูดคุยกันมากน้อยแค่ไหนก็พิมพ์คอมเมนต์กันด้านใต้ล่างเลยนะว่าตอนที่สลับร่างกับยูตะเนี่ยยูตะเขามีอะไรที่จะสอนมากแต่ผมไปดูช่องบางช่องมาผมก็คิดว่าตัวของยูจิไม่น่าจะสามารถใช้ลิกะได้แล้วก็ ไม่น่าจะได้อาคมของยูตะมาหรอกเพราะว่าเวลามันน้อยเกินไปเนาะกว่าจะสลักอาคมได้เนี่ยผมว่ามันต้องใช้เวลานานกว่าไหนกว่านี้แน่นอนโอเคสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็มีแค่นี้แล้วกันเนาะก็อยากรู้เอออยากได้ยินความคิดเห็นของเพื่อนๆเหมือนกันว่าตอน สองร้อยหกสิบ ที่กำลังจะมาในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็อยากจะเห็นเหมือนกันนะครับก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็สิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการกดติดตามกดไลค์ให้ผมนี่แหละคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะครับโอเคก็ขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับฟังรับดูกันจนจบนะครับสำหรับข้อมูลที่ถูกเปิดเผยมาณตอนหลังๆนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวของสุคุนะเนี่ยจะเรียกได้ว่าเริ่มเอาจริงหรือยังเพราะผมก็เดาทางไม่ถูกเหมือนกันว่าการเอาจริงของสุคุนะเนี่ยมันเป็นแบบไหนถึงแม้อุราอุเมะจะเป็นคนเปิดเองก็ตามว่าตอนนี้สุคุนะเนี่ยชนะแล้วแต่มันก็ยังไม่จบอย่างแท้จริงนะครับเพราะว่าตัวของอิตาโดริยูจิก็ยังรอดแล้วก็ยังมีคนมา support น้องต่ออีกด้วยโอเคก็ใครเชียร์ฝั่งพระเอกก็ขอให้เชียร์ต่อไปอย่าเพิ่งสิ้นหวังในขนาดนั้นเออตัวของน้องยังมีแรงฮึดที่จะสู้อยู่ถึงแม้เขาจะเจอความลำบากขนาดนั้นแต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้เลยนะครับเราเองก็เป็นคนอ่านก็อย่าเพิ่งตัดใจยอมจะเลิกอ่าน jujutsu kaisen กันเลยเออมาอ่านกันให้มันสุดๆไปเลยให้มันจบไปเลยว่าตอนจบเนี่ยสุคุนะเขาจะพ่ายแพ้แบบไหนและเรารับกันได้หรือเปล่าก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเคก็ขอไปเลยแล้วกันนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับฟังรับดูกันจนจบนะ
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the f